3 เดือนที่ฉันอุทิศเวลาช่วยทีม กลับกลายเป็นหลักฐานที่หัวหน้าใช้ทำลายฉัน และทำให้ทุกคนในออฟฟิศหันหลังให้ ฉันชื่อพลอย เจ้าหน้าที่การตลาดทำงานที่บริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง ในทีมมี 6 คน และมีหัวหน้าชื่อพี่ปาล์ม พี่ปาล์มอายุ 43 ทำงานที่นี่มานาน เธอเป็นคนที่พูดเพราะยิ้มแย้มต่อหน้า แต่ใครๆก็รู้ว่าเธอชอบเล่นการเมืองในออฟฟิศ แต่ฉันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้น ฉันแค่อยากทำงานให้ดี เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อบริษัทได้งานใหญ่ โครงการจากลูกค้าต่างชาติ ต้องส่งมอบภายใน 4 สัปดาห์ ทีมเราต้องทำพร้อมกันหลายงาน น้องเพลง เพื่อนร่วมทีม เธอเพิ่งมีลูกได้ 3 เดือน ยังต้องตื่นกลางคืนให้นมบ่อย แถมสามีเธอต้องไปทำงานต่างจังหวัด เธอมาบอกฉันด้วยน้ำตา พี่พลอย พี่ช่วยเพลงได้ไหม เพลงทำงานส่วนของเพลงไม่ทัน ลูกร้องบ่อย นอนไม่ค่อยได้ พี่ช่วยทำให้หน่อยได้ไหม เพลงจะขอบคุณมาก ฉันคิดถึงตอนที่ฉันเพิ่งเริ่มงาน มีคนช่วยฉันด้วย เลยตกลงช่วยเธอ ฉันทำงานส่วนของฉัน แล้วค่อยมาช่วยเธอหลังเลิกงาน 3 เดือนติดต่อกัน ฉันอยู่ออฟฟิศบางวันถึง3 ทุ่ม เพื่อช่วยเพลงทำงานให้ทัน แฟนฉันบ่นว่าทำไมไม่มีเวลาให้เขาบ้าง แม่โทรมาถามว่าทำไมไม่กลับบ้านเลย แต่ฉันคิดว่าช่วงนี้ผ่านไป เพลงก็จะดีขึ้น ทุกอย่างจะกลับมาปกติ เพลงขอบคุณฉันทุกวัน บางทีเธอซื้อกาแฟมาให้ บางทีเธอซื้อข้าวมาให้ เธอบอกว่าพี่พลอยเป็นพี่ที่ดีที่สุดเลย เพลงโชคดีมากที่ได้ทำงานกับพี่ แต่แล้ววันหนึ่ง บรรยากาศในออฟฟิศเริ่มเปลี่ยน เพื่อนร่วมงานเริ่มมองฉันแปลกๆ บางคนกระซิบกัน แล้วก็เงียบเมื่อฉันเดินผ่าน ฉันรู้สึกว่ามีอะไรไม่ถูกต้อง จนกระทั่งพี่ใหม่ เพื่อนร่วมทีมที่ค่อนข้างใกล้ชิด มาบอกฉันแบบเบาๆว่า พลอย ระวังตัวนะ มีคนพูดเรื่องเธอ ฉันถามว่าพูดอะไร เธอลังเลแล้วบอกว่า พี่ปาล์มบอกทุกคนว่า เธอช่วงนี้อยู่ดึกทุกวัน เพราะอยากแสดงออก อยากให้บริษัทเห็นว่า เธอทำงานหนักเพื่อขอขึ้นเงินเดือน อะไรนะ ฉันแค่ช่วยเพลง ทำไมมันถูกบิดเบือนแบบนี้ ฉันไปหาพี่ปาล์มทันที พี่คะ ทำไมพี่บอกคนอื่นว่าฉันอยู่ดึกเพื่อขอขึ้นเงิน ฉันแค่ช่วยเพลงทำงาน เพราะเพลงดูแลลูกเล็ก พี่ปาล์มยิ้มเย็นชา พลอย พี่ไม่เคยบอกอย่างนั้นนะ พี่แค่บอกว่าเธอทำงานหนักมาก แต่ถ้ามีคนเข้าใจผิด พี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ นี่มันการรับรู้ของคนอื่นน่ะ แล้วเธอก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนเป็นห่วง แต่รู้สึกได้ว่าเธอกำลังประชด แล้วก็อีกอย่าง พี่สังเกตว่าเธอกับเพลงค่อนข้างสนิทกันนะ คนอื่นเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังแบ่งกลุ่มในทีม เลือกข้าง นี่ไม่ดีต่อบรรยากาศการทำงานเลย ฉันออกมาจากห้อง น้ำตาไหล ความดีที่ฉันทำกลับกลายเป็นบาป หลังจากนั้นชีวิตการทำงานของฉันกลายเป็นฝันร้าย ไม่มีใครคุยกับฉันนอกจากเรื่องงาน เวลาทานข้าวกลางวัน ทุกคนนั่งโต๊ะเดียวกัน ยกเว้นฉัน งานที่ฉันทำเริ่มถูกวิจารณ์ในที่ประชุม พี่ปาล์มชอบพูดว่า งานชิ้นนี้ยังไม่ค่อยโอเค พลอยต้องปรับปรุงอีกเยอะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เธอชมงานฉันเสมอ ส่วนเพลง เธอเริ่มเงียบๆ ไม่กล้าคุยกับฉัน เพราะกลัวถูกมองว่าเข้าข้างฉัน ฉันเข้าใจ แต่ก็เจ็บใจ ฉันเริ่มคิดลาออก คิดว่าคงไม่ไหวแล้ว แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยน บริษัทมีการประเมินผลงานประจำปี มี HR มาสัมภาษณ์พนักงานแต่ละคน เพื่อถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงาน เพลงร้องไห้ต่อหน้าคุณกุ้ง หัวหน้า HR บอกความจริงทั้งหมดว่าฉันช่วยเธอทำงานมาตลอด 3 เดือน ฉันเสียสละเวลาส่วนตัว แต่กลับโดนพี่ปานบิดเบือนว่าทำเพื่อหวังผลประโยชน์ พี่ใหม่ก็บอก HR ว่าบรรยากาศในทีมแย่มาก เพราะพี่ปาล์มชอบบิดเบือนเรื่องทำให้คนในทีมไม่ไว้ใจกัน และหลายคนกำลังคิดลาออก HR เริ่มสอบสวน ตรวจสอบบันทึกเวลาเข้าออกงาน พบว่าฉันอยู่ทำงานนอกเวลาจริง แต่พี่ปาล์มไม่เคยรายงานว่าฉันทำงานล่วงเวลา เธอซ่อนข้อมูลนี้ไว้ HR เรียกพี่ปาล์มมาสอบ เผชิญหน้ากับหลักฐาน เธอปฏิเสธไม่ได้ ปรากฏว่าเธอทำแบบนี้เพราะกลัวว่าผลงานของฉันจะดีกว่าเธอ และบริษัทจะเลื่อนฉันขึ้นมาแทนที่ 2 สัปดาห์ต่อมา พี่ปาล์มถูกโยกย้ายไปแผนกอื่น ลดตำแหน่งลงมาเป็นเจ้าหน้าที่ธรรมดา บริษัทบอกว่าพฤติกรรมของเธอสร้างความเสียหายต่อทีม ส่วนฉันได้รับการปรับเงินเดือน และได้ค่าทำงานล่วงเวลาย้อนหลัง 3 เดือน ที่สำคัญที่สุดคือ ฉันได้ชื่อเสียงคืน เพื่อนร่วมงานมาขอโทษ พวกเขาเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ และพวกเขาเสียใจที่ไม่ได้ฟังฉันตั้งแต่แรก เพลงกอดฉันแน่น ขอบคุณที่ไม่ทิ้งเธอ แม้จะโดนทำร้าย ตอนนี้เธอสามารถสมดุลชีวิตการงานได้แล้ว และเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม 6 เดือนต่อมา ฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีม ทีมเดียวกับที่พี่ปาล์มเคยทำ แต่ฉันตั้งใจว่าจะไม่ทำแบบเธอ ฉันจะเป็นหัวหน้าที่สนับสนุนทีม ไม่ใช่ทำลายทีม บทเรียนจากเรื่องนี้คือความดีไม่เคยสูญเปล่า แม้จะถูกบิดเบือน แต่ความจริงจะปรากฏในที่สุด และคนที่พยายามทำลายคนอื่น จะสร้างหลุมพรางให้ตัวเอง ถ้าคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ อย่าท้อแท้ เก็บหลักฐาน พูดความจริง และเชื่อว่าความยุติธรรมจะมาถึง กดแชร์ต่อเพื่อให้กำลังใจคนที่กำลังสู้